ความร่ำรวยของการคิดที่มีประโยชน์ในแต่ละวันได้นำมาซึ่งประโยชน์อันยิ่งใหญ่อย่างไร ริชาร์ด เอ็ม วิศวกรซอฟต์แวร์ ได้มาขอคำปรึกษาจากผม เขาบอกผมว่าเขาเพิ่งหย่าขาดจากภรรยาเมื่อไม่นานมานี้ เขากล่าวเสริมว่า ผมเดาว่ามันคงเป็นความผิดของผม ผมเพียงแค่เป็นคนที่ไม่น่าสนใจเท่าไหร่ เช่นเดียวกับชีวิตของผม ผมไปทำงาน ไปโรงยิม แล้วผมก็เข้านอน จากนั้นผมก็ตื่นขึ้นมาในวันถัดไป และก็ทำสิ่งเหล่านี้อีกครั้ง แล้วทำไมคนอื่นถึงอยากจะแบ่งปันสิ่งนี้กับผมล่ะ หรือกระทั่งสนใจที่จะได้ยินในเรื่องนี้ด้วย นั่นเป็นเหตุผลว่าทำไมผมถึงไม่มีเพื่อนเลยอย่างแน่นอน เพราะว่าผมทำให้พวกเขาทุกคนเบื่อแทบตายเลย ผมได้พูดว่า ขอสมมุติว่าคุณกำลังพยายามที่จะวิเคราะห์โปรแกรมคอมพิวเตอร์ ถ้าคุณเห็นว่าทุกครั้งที่มันได้สร้างข้อความบางอย่างขึ้นมา ผลลัพธ์มักจะออกมาเหมือนกันเสมอ แล้วคุณจะคิดว่าอย่างไร เขาลูบหูของเขาและพูดว่า สิ่งที่ประมาณได้ในครั้งแรกคือข้อความนั้นเป็นตัวสร้างผลลัพธ์ ดังนั้นผมจะลองปรับเปลี่ยนข้อความและดูว่าผลลัพธ์จะเปลี่ยนไปหรือไม่ ผมพูดว่าดีครับ ผมอยากให้คุณลองพิจารณาถึงไอเดียที่ว่าความคิดของคุณเป็นตัวสร้าง เพราะฉะนั้นเมื่อคุณได้บอกกับตัวคุณเองว่า คุณนั้นน่าเบื่อและไร้เพื่อน ความคิดในแง่ลบของคุณก็จะประกอบเข้ากับปัญหานั้นอย่างแท้จริง สิ่งใดก็ตามที่คุณได้ให้ความสนใจ จิตใต้สำนึกของคุณก็จะขยับขยาย และเพิ่มจำนวนของมันในประสบการณ์ของคุณ เขาพูดว่า ผมเข้าใจแล้วครับ คุณกำลังพูดว่า ถ้าผมกลับด้านความคิดของผม ผมก็จะได้ผลลัพธ์ที่แตกต่างออกไป ผมเต็มใจที่จะลอง แล้วผมต้องทำอะไรต่อครับ ผมได้แนะนำให้เขากล่าวยืนยันอยู่บ่อยๆ และอย่างเป็นระบบว่า ผมมีความสุข มีความร่าเริงยินดี และเป็นอิสระ ผมเต็มไปด้วยความรัก ความใจดี ความสอดประสาน และสันติสุข ผมได้ร้องเพลงของการสรรเสริญพระผู้เป็นเจ้า ซึ่งก็คือพละกำลังของผม เขาได้ตระหนักและเข้าใจว่ากฎของจิตใจที่ว่าอะไรก็ตาม ที่เขาได้ผูกติดกับความคิดที่ว่าฉันเป็น เขาก็จะทำมันให้ปรากฏและแสดงมันออกมา เขาได้สร้างนิสัยในการยืนยันถึงความจริงทางจิตใจเหล่านี้ และชีวิตทั้งหมดของเขาก็เปลี่ยนไป จากสิ่งที่ดูเหมือนการมีชีวิตอยู่ที่ซึมเศร้าและเปล่าเปลี่ยว เขาเข้าถึงชีวิตที่เต็มเปี่ยมและร่ำรวย พร้อมด้วยความสนใจใหม่ๆ เพื่อนใหม่ๆ ความสัมพันธ์ใกล้ชิดใหม่ๆ และความเข้าใจอย่างถ่องแท้ใหม่ๆ ในเรื่องความมหัศจรรย์เชิงความร่ำรวยภายในตัวของเขาเอง